อันนี้เป็นหลังจากการติดตั้งนะฮะใส่ฝาครอบจอลงไปแล้วนะครับ ก็ดูได้ตามปกตินะครับตอนนี้นี่ฮะเราใส่ฝา สวัสดีครับวันสำหรับงานวันนี้เราก็จะเสนอเป็นแผ่นอะคริลิกนะครับแผ่นอะคริลิก เรายกขอบขึ้นมานะครับเพื่อจะเอาไปครอบใส่จอทีวี เราจะเอาไปครอบใส่จอทีวีนะตัวนี้ก็คือตรงส่วนที่จะไปยึดกับขอบจอทีวีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนด้านหลังนะครับ เนื่องจากลูกค้าประสบปัญหาคือน้องๆหนูๆเนี่ยชอบเอาของไปโยนใส่จอทีวีแล้วตอนนี้จอทีวีเปลี่ยนเป็นเครื่องที่สามแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นเครื่องที่สามละ อ่านี่เป็นแผ่นอะคริลิกนะครับ อ่าเราจะใช้สเตคีนเป็นตัวทดสอบในการโยนในการขว้างนะฮะสเตคีนก็น้ำหนักตอนนี้ก็น่าจะใกล้เคียงกับขวดนมที่น้องๆหนูๆถือกันนะครับข้างในก็จะมีเหลือสเตคีนประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้เราก็จะทดสอบนะครับอ้าวแม็กขว้างเลยครับ นี่นะครับนี่นะครับ จะประมาณนี้นะฮะอ่า แทนที่จะโดนขวดหรือโดนตุ๊กตุ่นตุ๊กตาของน้องๆขว้างนะครับก็จะมีฉากกั้นตัวนี้ มาเป็นเกราะป้องกันไว้ก่อน โดยฉากกั้นตัวนี้นะฮะเราจะไม่ได้ครอบกับจอโดยตรงเลยเราได้ใส่คิ้วกระดูกข้างในเข้าไปข้างในนะฮะเพื่อ ให้เขามีช่องว่างห่างจากจอประมาณหนึ่งก่อนนะฮะ แผ่นอะคริลิกไม่ติดกับจอทีวีนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการติดตั้งทีหนึ่งนะครับว่าใส่ครอบจอทีวีแล้วจะเป็นยังไงนะครับผม ไปไปดูกัน ตอนนี้มาถึงหน้างานแล้วนะครับเราจะเอาฝาครอบจออะคริลิกตัวนี้ ขึ้นมา ใส่ที่จอโทรทัศน์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็น ขั้นตอน ซ้อมดูก่อนนะฮะก่อนที่จะทำการยึดกาวสองหน้าเข้าไปครั้งหนึ่ง นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นขอบอะคริลิกของเรานะฮะอันนี้ก็จะเป็นหลังจอ จะไม่มีการเจาะยึดที่ตัวจอนะครับอืม
ไปไปเข้าไปด้วย
อ่าต่อไปขั้นตอนการติดตั้งจริงครับ ตอนนี้ช่างกำลังทำความสะอาดพื้นผิวอะคริลิกนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะใช้กาวสองหน้านะครับ ในการยึด อะคริลิกกับจอโทรทัศน์นะครับเป็นกาวสองหน้า สาม เอ็ม นะครับผม นี่ฮะ ใช้กาวสองหน้าเป็นตัวยึดนะครับเพื่อมีการ service ปรับเปลี่ยนได้ครับ ตรงในส่วนของขอบด้านหลังนะครับเราทำบ่าเพิ่มเข้าไปนะฮะ เพื่อไม่ให้ตัวอะคริลิก ติดกับหน้าจอมากเกินไปนะฮะ บ่าจะมีความหนาประมาณห้ามิลเพื่อเผื่อน้องๆเขาขว้างขึ้นไปก็จะได้มีช่วงให้ตัวของแผ่นอะคริลิกได้ ไม่งั้นแผ่นอะคริลิกก็จะเข้ามากดที่หน้าจอโทรทัศน์เลยนะฮะ อันนี้เราทำบ่าให้มี ช่วงให้ตัวได้ประมาณ ครึ่งเซนนะครับเรามีบ่ารองในอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการติดตั้งจริงครับ ตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนการติดตั้งแล้วนะครับ นี่นะฮะเราก็จะทำเป็นกรอบครอบเข้าไปที่ตัวจอโทรทัศน์เลยนะครับ
กดเข้าไป กดเข้าไป เออ
นี่ฮะ
มันพอดีกับกาวข้างหน้าวะ
อืม
มันดูดวะ
ยังยัง
กาวข้างหน้าดูดวะ
ยังบ่ดูด
ห่างวะ ห่างวะ
นี่ฮะเราจะใช้กาวสองหน้าเป็นตัวยึดนะครับ นี่ฮะอยู่นะครับ
ไปไปเลยเด้
ตอนนี้ติดแล้วนะครับ
ยังบ่ติดครับ
มันห่างวะ มันติดวะ เออแค่นั้นละ
โอเคนี่เป็นกาวสองหน้าเรานะครับ อ่า
อ่า
พอเราได้ระดับปุ๊บ
งัดออกมางัดออกมา
เราก็จะดึงกาวสองหน้าออกนะครับผม
งัดออกมา
เดี๋ยวไปช่วยช่างก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ทำการติดแผ่น ลงบน ขอบจอโทรทัศน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการไล่กาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเพื่อป้องกันไม่ให้ <coughs> น้องนัวจะพลาดโยนสิ่งของมาโดนจอนะครับ สำหรับค่าตัวกรอบเฟรมชุดนี้สามใบเทามีทอน สามใบเทามีทอนราคาไม่รวมติดตั้งนะครับ สามใบเทามีทอนแผ่นอะคริลิกหนาสามมิล <coughs> ค่าติดตั้งก็ขึ้นอยู่กับยากง่ายระยะทางนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสันอะคริลิกที่เราหนุนให้จอ กับแผ่นลอยออกห่างกันนิดนึงในนี้อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ ในนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ว่าเรามีการหนุนให้แผ่นกับจอ
อยู่แล้วตา
หน้าเขาไม่สัมผัสกันนะครับผม อ่าสนใจติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับ แผ่นอะคริลิก ครอบจอโทรทัศน์ บางกอกพลาสติกครับ ขอบคุณมากครับ สามใบเทามีทอนราคาไม่รวมติดตั้งย้ำอีกครั้งหนึ่ง บางกอกพลาสติกอุดร ขอบคุณครับ อันนี้เป็นหลังจากการติดตั้งนะฮะใส่ฝาครอบจอลงไปแล้วนะครับ ก็ดูได้ตามปกตินะครับตอนนี้นี่ฮะเราใส่ฝาครอบจอลงไปละ ตอนนี้ก็สามารถดูได้ตามปกตินะคร
ดูแลัตัวเองได้ทุกวันจากภายในสู่ภายนอกด้วยกุลิโกอัลมอนด์โทกะประโยชน์เน้นๆช่วยรักษาสมดุลของระบบย่อยอาหาร
บ ไม่เป็นเงาหลอกตานะครับอะคริลิกเรา ไม่เป็นเลนนะครับ
มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ
โอเค
เจก็ทำได้ลองเลยใหม่กุลิโกอัลมอนด์โทกะ
สามใบเทามีทอนฝาครอบจอป้องกันจอแตก ขอบคุณครับ